ปันปันสุทัตตา แปลงโฉมลุคนี้ ใครเห็นก็ต้องเหลียวหลัง เป็นอีกคนในวงการบันเทิงที่ความสวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบไร้ขีดจำกัด สำหรับนักแสดงวัยรุ่นปันปันสุทัตตา ที่ต้องบอกเลยว่านอกจากความสวยจะมาแรงแล้ว ด้านความเซ็กซี่ก็ตีโค้งมาไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าเธอออกมาสาดลุคแซ่บเขย่าความเผ็ดอยู่บ่อยๆล่าสุดทำเอา ไอ จี เดือดปุดๆ เมื่อสาวปันปันเข้ามาหมวดแซ่บซีด ปล่อยลุคเซ็กซี่เบาๆโทนสีดำ ใส่หมวกสุดเท่ โชว์ผิวพรรณหน่อยๆ บอดี้หุ่นสับ แต่งหน้าจัดเต็ม ขออุทานออกมาดังๆเลยว่า สวยแซ่บจึงไม่ไหวแล้วค่ะ